วันดีมาเที่ยวตลาดนัดศรีสมเด็จนะครับ อันนี้น้องบดีมาเที่ยว ตลาดนัดเหรอครับ มาเที่ยวตลาดนัดศรีสมเด็จ
ขอบพระคุณอีกครั้งครับผมนะครับและช่วงนี้ส่งมอบหน้าที่กับนักร้องสาวผู้นำทีมงานกันต่อนะครับ
มีเครื่องมือเก่านะครับ พวก สว่านพวก ที่ตัดเหล็กนะครับ ปลาทูตัวใหญ่ๆก็มีนะครับ มีเยอะเลย ฝั่งนี้ก็เป็นเสื้อผ้า ยาวไปข้างหลังเลยนะครับ พาเดินดูนะครับ ตลาดนัดศรีสมเด็จคนเยอะมากวันนี้ ขายหมูก็มีนะครับ ขายหมู น้องวดีอยากได้อะไรลูก ฮะ ฮะ ดูก่อน โอ้โห มีจะดึงแขนอย่างเดียว <laughs> หนูดี ไหนลูกอยากได้อะไรครับ เดี๋ยวป้าพาไปดูเร็วเร็ว ผลไม้รถเข็น เจ้าเก่านะครับ
9 บาท
เจ้าเก่า เจ้าเก่า
ไปอยู่ที่ไหนมา
เจ้าเก่า เจ้าเดิมนะครับผลขายเยอะแยะ อยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวนี้เอาได้ลูกแล้วเหรอ
ลูกสองคนแล้ว
โอ้แป๊บเดียวเหรอแป๊บเดียวนะ เก่งเก่ง
<laughs> ขายดีๆขายดีๆครับ เดี๋ยวพักเดี๋ยว โอ้โหนะครับ เสื้อผ้าก็เยอะแยะนะ โอ้โห มากับลูกน้อยวันนี้ ยุ่งหน่อย เดินก่อนครับ ไข่นกกระทา ปลาส้ม ปลาส้มก็มี
ไดโนเสาร์จ้าไข่ไดโนเสาร์แวะจ้าแวะอร่อยอร่อยจ้า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวขากลับมาก่อนนะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เอา
เอา <laughs>
ใส่ถ้วยเลยค่ะใส่แก้วเลยเอาอะไรดี
อะไรดี
กรอบไหม
เอานี้ดีกว่าให้กินได้
จ้ามาเมโลค่ะ ใส่ถุงไหมลูกใส่ถุงไหมคะ ใส่ถุงไหมเอามาใส่ถุงก่อนค่ะ
<laughs>
20 บาทค่ะ ได้แล้วค่ะคนสวย เอาถือลูกเอาถือค่ะนี่ค่ะ ถือค่ะลูกถือค่ะ10 บาทค่ะลูก
พอแล้วพอแล้วลูก ไข่ไดโนเสาร์ โอ้โหเยอะเลยครับคนเยอะมาก ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเดี๋ยวพฤหัสหน้ายิ่งจะเยอะกว่านี้นะครับสงกรานต์ <coughs> หมูยำ แมงก็มีนะครับ มาพาเดินดูนะครับตลาดนัดศรีสมเด็จนะครับ ตาเป่าแคนลูก เอาเต้นเลยเต้นตาเป่าแคนแล้วเอาตังไปให้ตาเลยลูกไป เอาตังไปหยอดให้ตาเลยลูกไป เลย เอาตังไปหยอดเอาตังไปหยอดให้ตาลูกไป นี่ใส่ขันนี่ใส่ขัน หยอดให้ตาเร็ว ตาเป่าแคนเพราะมาก เห็นไหมตาเป่าแคน <coughs> มีนะครับฝั่งนี้เป็นผัดไทย มีไก่ต้มด้วย อาหารทะเลก็มีนะครับ เป็นกุ้งเป็นหมึก มีหมดนะครับ อันนี้เขียงหมู
กาแฟได้นะคะกาแฟสมุนไพร
อันนี้คุ้นๆ <laughs> ผักสดๆครับผักสดๆ วิถีชาวบ้านครับแถบนี้ <laughs> ไปดูเป็ดดิไปดูเป็ดดิ อันนี้เป็ดน้อยนะครับ เป็ดสีสันสวยงามมีด้วย เอ้ยเห็นไหมนั่น วดีชอบมากเลย <coughs> วดีชอบเหรอลูก ชอบไหมลูกชอบไหม <coughs> แสดงว่าชอบ <coughs> โอเคครับเดี๋ยวถ่ายทำให้ดูใหม่นะครับสวัสดีครับ